ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ งานทอผืนนี้เป็นผ้าพันคอจากตำบลสวาย เราเจอคนทอแต่เราไม่เปิดเผยโฉมหน้า เป็นเยาวชนนะคะ อายุเท่าไหร่ลูก
อายุสามสิบค่ะ
โอ้สามสิบเหรอทำไมหน้าเด็กจัง
ค่ะ
อ่า ผืนนี้เป็นทอหกตะกอเนาะ
ค่ะ
มีมีตะกอ มีตะกอที่เป็นลายเนี่ยหกอัน แล้วเหยียบที่เท้าเนี่ยสองอันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแล้วมีกระสวยกี่อันสำหรับผ้าผ้าพันคอ
สามค่ะ
เอ้ยผ้าพันคอนี้ มีกระสวยสามอันเป็นเป็นสามสีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าดูสีสีที่หนึ่งคือสี
ไออันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะไอไอหมายถึงว่าเป็นลายช้างค่ะ
ค่ะ เออ เออ ครับผมครับ
แล้วอีกหนึ่งก็คืออันนี้ค่ะ
อืม ไหนคะ เป็นเชเป็นหน้านางเออ
อันนี้ค่ะ ค่ะแล้วอีกหนึ่งก็สีแดงค่ะ
สีแดงนี่คือสามกระสวย อ่า ทีนี้วิธีการทอยังไง ในการที่หนูไม่รู้จักการมัดหมี่แต่หนูสามารถทอได้ เพราะอะไรคะ
ก็คือหนูหนูทอเขาเขาจะมัดไว้อยู่แล้วล่ะค่ะ เราก็ทอดูหน้าลายค่ะ
อืม
ให้ตรง
อืม อืม
ช้างก็ตรงตรงค่ะ ดูลายดูหน้า
อืม อืม
ส่วนมากจะดูหน้าช้างให้ตรงค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ทอไปเรื่อยๆจนจนถึงสองเมตรกว่าค่ะ
สองเมตร มีมีไม้บรรทัดกำหนดไว้ในหน้ากี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ คือคือวัดไว้เลยค่ะสองเมตร
อ่า
สองเมตรกว่าค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ ทีนี้การที่เป็นตรงเนี้ย เนื่องจากว่าเขาเขาทำขึ้นเขามัดมาแล้วขึ้นตะกอไว้แล้ว
เขามัดมาอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
ทีนี้การเหยียบของสอขาเหยียบข้างล่างเหยียบยังไง
ค่ะ เหยียบคือไปไปสุดท้ายค่ะ เหยียบไอเหยียบไปจนถึงถึงถึงดอก
อ่า อ่า ถึงดอกไงลูก
หมายถึงว่าให้ให้
มันไปอัตโนมัติบอก
ค่ะให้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 ครบอันนี้นะคะอันนี้มันเป็นดอกอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า อ่า
พอพอไปถึงสุไอเหยียบไปให้ครบ เหมือนว่าอันอันแรก
เออ
อันแรกนี่คือโถไปไปมาสี่เส้นใช่ไหมคะ
เออ
แล้วก็ไปที่สองจนให้ครบให้เต็มดอกนี้ค่ะ พอจะเต็มดอกก็ย้อนกลับมาคืนค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นไม่ง่าย
ค่ะ ค่ะไม่ง่ายค่ะดอกนี้
เพราะฉะนั้นผ้าไหม ผ้าไหมหกตะกอสำหรับนี้ก็ไม่ง่ายเนาะเพราะฉะนั้นสมราคา
ค่ะ ค่ะ
แล้วใช้เวลาผืนนี้นะคะ สองเมตรนี้
สองวัน
หนูหนูทอกี่วันลูก
สองวันค่ะ
สองวัน ใช้เวลาโดยที่ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหม
ไปค่ะ
ทำธุระอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผ้าไหมหนึ่งผืนไม่ใช่ทำทีเดียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลาสองวันสำหรับ
บางทีก็สามสี่วันค่ะ
สามสี่วันแล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นผืนนี้จากตำบลสวายนะคะ งานพรีเมียมแบบนี้ รูปช้างนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วครุยนี่หนูทำเองไหมคะ
หนูให้ยายทำให้ค่ะ
ให้คนอื่นทำอืม ยายทำให้เนาะ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นที่มาของทำผ้าพันคอจากตำบลสวายงานทอแบบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ น้องจากตำบลสวายให้ความรู้นะคะ นี่คือคุณผู้ชมที่สนใจผ้าพันคอ นี่ค่ะ สวยมาก เป็นช้างอะไรคะ ช้างอะไร ช้างศึกป่ะ เขาเรียกว่าช้างอะไร
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น
มันทำมานาวนานแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า นี่คือการทอที่สวยงามนะคะ จากตำบลสวายนะคะ บางทีก็ไม่ได้เปิดเผย แต่ตอนนี้มาเจอนะคะ คนทออายุ สามสิบ เองนะคะ แต่คุณยายมัดหมี่ให้เนาะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็คุณยายขึ้นขึ้นกี่ไว้เรียบร้อย หนูขึ้นแท่นทออย่างเดียว
ค่ะ ค่ะโทรดูหน้าอย่างเดียวค่ะ
ใช้เวลา ค่ะชอสองวันถ้าอย่างเก่ง
ค่ะ
ถ้ามีติดภาระก็สี่วันนะคะเพราะฉะนั้นสวยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ถ้าสนใจก็ทักทายมาได้นะจ๊ะอ่าถ้าใครสนใจนะคะ ผ้าพันคอ ตรงนี้น่าจะประมาณสามสิบหกเซนติเมตรและยาวสองเมตรนะคะ ก็ทักทายมาได้นะคะ ราคา อ่า พันหนึ่งร้อยนะคะ ราคาพิเศษให้ นะคะ รวมส่ง หกสิบ บาท อาบน้ำยา แปดสิบ สนใจ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า มีหลายสีให้เลือกนะคะ มาทักไลน์หลังไมค์กับไกด์แพทได้นะจ๊ะ นี่นะคะ ได้เจอคนทอตัวจริงเลยจ้ะ ตำบลสวายนะจ๊ะ